ก็ดีครับช่วงนี้ความรู้สึกแปลกๆเยอะ
ครับ
คืออย่างที่ที่บ้านที่บ้าน
ค่ะ
ปกติมันจะมียูเทิร์นนะครับ แล้วก็มีคลองตรงกลาง
แล้วก็มี
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่มียูเทิร์นแล้วเขาพายเรือข้าม
ถ้า
เขาพายเรือข้ามค่ะใช้พาย
ล่องเรือมา รัก โอเค Testimonial แล้วกันนะครับพี่
คือคือที่อยากสัมภาษณ์เพราะว่างานนี้นะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะครับ ได้ฝ่าฟันกระแสน้ำและวิกฤตการณ์ของประเทศไทยนะจนสามารถจัดงานแต่งงานให้รุ่ร่วงและน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ
วันนี้คือวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับผม
วันที่น้ำท่วมทะลักห้าแยกลาดพร้าวจนถึงแยกรัชดานะบ้านผมเองครับก็อยากสอบถามความรู้สึกของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะว่า รู้สึกยังไงบ้างครับกับงานวันนี้แล้วก็วงดนตรีเล่นเป็นยังไงบ้างครับ
ชอบมากค่ะ ชอบมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าเคยดูทั้งในทีวีในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เคยดูในคอนเสิร์ตด้วยที่ Center Point Playhouse นะคะ ชอบมาก
รู้สึกเหมือนเจ้าสาว
ๆ อยาก
จริงๆครับวงนี้เราเราไม่ไม่ไม่สิงสิง ครับ ก็ขอบคุณเอ่อวง iHearBand นะครับที่ให้เกียรติมาเล่นในงานเรานะครับ ก็
เป็นอย่างแรกที่เลือกค่ะในงานแต่งงานตอนที่ตัดสินใจว่าจะแต่งงานคือเลือกและจองวงดนตรีเป็นอย่างแรกเลยตั้งแต่เดือนมกราค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับว่ามวลน้ำไม่สามารถกีดกั้นความรักของสองท่านนี้ได้
น้ำมาแล้วก็ไปครับ
น้ำมาปลากินมด
น้ำมด
น้ำมดรถกินปลา
รถ เช้ากิน
เช้ากินผัก
เย็นกิน
ปัดปักพอแล้วครับโอเค
ได้ได้ได้ข่าวว่าว่าต้องต้องฝ่าน้ำมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีหลักฐาน
หลักฐานยังไงฮะ
เราส่งหลักฐานมาให้ดู
อ๋อได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ